สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าของสายล่าอุบากองกันต่อ ในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้ ยังคงเป็นเรื่องราวของการล่า เพื่อหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของชาวชนบทเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของการล่า ที่พรานเสิร์ชได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่พรานเสิร์ชยังเป็นวัยรุ่นเป็นพรานมือใหม่นั้น พ่อของพรานเสิร์ช ได้พาไปนั่งซุ่ม ยิงกระรอกกินมะไฮคำ ซึ่งตรงกับฤดูกาลนี้พอดีครับ มะไฮคำนั้นเป็นผลไม้ป่าที่จะสุก ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวครับ และก็เป็นที่ชื่นชอบของกระรอกกระแต รวมถึงนกเขาเขียวเป็นอย่างมาก และ เมื่อตกกลางคืนอีเห็นก็จะชอบมากินเช่นกันนะครับ พ่อของพรานเสิร์ชนั้น ก็ชวนพรานเสิร์ชออกไปซุ่มยิง วันนี้เป็นวันเสาร์ เมื่อดูฤกษ์ยามแล้ว เวลาที่เหมาะสมออกจากบ้าน คือยามสายนั่นเองครับ เมื่อกินข้าวเช้ากันเสร็จ พ่อของพรานเสิร์ชก็ เตรียมอุปกรณ์และสัมภาระ แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางในยามสายทันทีครับ พื้นที่เป้าหมายที่จะไปนั้นค่อนข้างไกลครับ แล้วก็ เป็นภูเขาสูงชัน ดังนั้น การเดินทางสู่เป้าหมาย ครั้งนี้ใช้เวลายาวนานร่วม2 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ เมื่อถึงเป้าหมายพรานเสิร์ช ก็ได้มองรอบๆพื้นที่เป้าหมาย มีต้นหมากไหคำถึง2ต้นครับ และทั้ง2ต้นนั้น มีหมากไหคำสุก สีดำเต็มต้นทั้งคู่ครับ เป้าหมายนี้เป็นป่าที่โล่งๆ ไม่ได้มีหญ้าขึ้นมากครับ พรานเสิร์ชสังเกตดู ใต้ต้นมะไฮคำแล้ว มีร่องรอยของสัตว์ที่มากินมะไฮคำเป็นอย่างมากเลยครับ ถือว่าเยอะมาก ดังนั้น ทั้งพ่อของพรานเสิร์ชและพรานเสิร์ช ต่างก็รีบทำซุ้ม พ่อของพรานเสิร์ชนั้นก็ไปทำซุ้มอยู่ใกล้กับลำห้วยซึ่งไม่ได้มีน้ำแล้ว ส่วนพรานเสิร์ชนั้นก็ทำซุ้มด้านบน ใกล้กับต้นมะไฮคำนั่นเองครับ เมื่อทำซุ้มเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้นั่งซุ่มรอ ใช้เวลาไม่นานเลยครับ เมื่อทำซุ้มกันเสร็จใช้เวลาประมาณ 20 นาที เสียงปืนนัดแรกจากพ่อของพรานเสิร์ชก็ดังขึ้น สิ้นเสียงปืนก็ได้ยินเสียง พ่อของพรานเสิร์ชออกไปเก็บ สิ่งที่ ยิงได้นะครับ ส่วนพรานเสิร์ชนั้นยังคงนั่งอยู่ตรงซุ้มของตัวเองนั่นเองครับ และไม่นานครับ พรานเสิร์ชก็ได้สังเกตเห็นว่ามีนกเขาเขียวตัวหนึ่ง มาเกาะอยู่ ตรงกิ่งไผ่ พรานเสิร์ชก็ค่อยๆบรรจงเล็ง และก็ลั่นไก ปัง ตุบ เสียงนกเขาเขียวร่วงดังตุบ พรานเสิร์ชรีบวิ่งไปเก็บทันทีครับ นั่งอยู่ ได้อีก ไม่นาน เสียงปืนนัดที่สองของพ่อพรานเสิร์ชก็ดังขึ้นครับ ปัง สิ้นเสียงปืนก็เหมือนเช่นเคยครับพรานเสิร์ชได้ยินเสียงพ่อของพรานเสิร์ชนั้น ไปเก็บ แต้มที่สองเลยครับ ส่วนตัวพรานเสิร์ชนั้นนั่งได้อีกครู่เดียวก็เห็นนกเขาเขียวมาเกาะ ก็เลยเล็งไปที่เป้าหมาย ลั่นไก ปัง ตุบ แต้มที่สองก็ตามมาติดๆเช่นกันครับ ผ่านไปได้1 ชั่วโมง เสียงปืนนัดที่3จากพ่อของพรานเสิร์ชก็ดังขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยเสียงคน เดินไปเก็บ นั่นเองครับ พรานเสิร์ชก็ไม่น้อยหน้าครับ ตุบ นัดที่3นกเขาเขียวเหมือนเคยครับ และ หลังจากนั้น ปัง นัดที่4ตุบ นกเขาเขียวเหมือนเดิมครับ พรานเสิร์ชก็ได้แซงไปแล้วครับตอนนี้ สิ้นเสียงปืนไม่นานก็มีนกเขาเขียวอีกตัวหนึ่งมาเกาะ พรานเสิร์ช บรรจงเล็ง แล้วก็ลั่นไก ตุบ แต้มที่5ของพรานเสิร์ชมาแล้วครับ จากนั้นก็ถึงเวลาเที่ยง พ่อของพรานเสิร์ชจึงเรียกให้พรานเสิร์ชลงไป พรานเสิร์ชไปดูแล้ว แต้มของ พ่อของพรานเสิร์ชนั้นเป็นกระแตทั้ง3แต้มเลยครับ ส่วนพรานเสิร์ชนั้นเป็นนกเขาเขียว5แต้มครับ ถือว่าวันนี้ ช่วงเช้านี้พรานเสิร์ชนำไปก่อนนะครับ พอกินข้าวเสร็จช่วงบ่ายครับ เสียงปืนนัดที่4จากพ่อพรานเสิร์ชก็ดังขึ้น แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานนัดที่5ก็ตามมา ระยะเวลาผ่านไปอีก 30 นาที นัดที่ 6 ของพ่อพรานเสิร์ชก็ดังขึ้น พรานเสิร์ชคิดในใจ เอ๊ะ นั่งอยู่ข้างบนเนี่ย จะได้อะไรเพิ่มไหมน้อ แต่คิดอยู่ในใจได้ครู่เดียวครับ ก็มีนกเขาเขียวมาเกาะ พรานเสิร์ชเลยลั่นไกนัดที่ 6 ทันที ตุบ แต่พรานเสิร์ชก็ยังไม่ได้ไปเก็บครับ เพราะเหมือนจะมีนกอีกตัวบินมาเกาะ พรานเสิร์ชก็เลยต้องนิ่งๆไว้ก่อนครับ ยังไม่ทันจะไปเก็บครับ พ่อของพรานเสิร์ชก็ลั่นไกนัดที่ 7 ทันที ปัง แล้วหลังจากนั้น เมื่อพ่อพรานเสิร์ชยิงเป็นนัดที่ 7 แล้ว พรานเสิร์ชก็ยิงเป็นนัดที่ 7 ตามมาครับ ตุบ ร่วง เป็นตัวที่ 7 ของพรานเสิร์ชนั่นเองครับ นกเขาเขียวทั้งหมด 7 ตัวเลย แต่พรานเสิร์ชนั้นยังไม่ได้ไปเก็บถึง 2 ตัวเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเวลานั้น ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าๆแล้ว เป็นเวลาที่กระรอกจะเข้ามานั่นเองครับ พรานเสิร์ชเลยไม่กล้าออกจากที่ซุ่มเพื่อไปเก็บนกเขาเขียว หลังจากนั้นไม่นาน ปรากฏว่าพรานเสิร์ชก็ได้ยินเสียงปืนของพ่อดังอีกขึ้นอีก เป็นนัดที่ 8 เวลาประมาณ 4 โมงกว่า พรานเสิร์ชก็ได้ยินเสียงปืนของพ่อดังขึ้นอีกหนึ่งนัด เป็นนัดที่ 9 หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ยิงเลยครับ เมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็น พ่อของพรานเสิร์ชก็เรียกพรานเสิร์ชว่า เก็บสัมภาระข้าวของได้แล้ว เตรียมที่จะกลับบ้านกันได้แล้ว พรานเสิร์ชก็เลยรีบไปเก็บนกเขาเขียวอีก2ตัว ปรากฏว่าเมื่อสรุปผลแล้ววันนี้ พรานเสิร์ชนั้นยิงได้นกเขาเขียวถึง 7 ตัวเลยทีเดียวครับ 7 ตัว 7 นัดไม่มีพลาด ส่วนพ่อของพรานเสิร์ชนั้นก็ได้ถึง 9 แต้มครับ และก็เป็นกระแตทั้งหมดนะครับ ดังนั้นทั้งพ่อของพรานเสิร์ชแล้วก็พรานเสิร์ชเองทำแต้มรวมกันวันนี้ถึง 16 แต้มเลยทีเดียวครับ นี่ก็ถือว่าทั้งคู่ประสบความสำเร็จในการล่าเป็นอย่างมากครับ และทั้งกระแต และนกเขาเขียวที่ได้นั้น ก็จะช่วยประทังชีวิตของครอบครัวนี้ไปได้อีกหลายวันเลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นเรื่องราว การล่า เมื่อครั้งอดีตของพรานเสิร์ชที่ได้นำมาเล่าให้ฟัง เป็นการล่าที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะไม่ได้กระรอกเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่คงจะเป็นเพราะว่า ทั้ง พรานเสิร์ชและผู้พ่อนั้น ได้ยิงปืนกันอย่างสนั่นหวั่นไหวในป่าเลยทีเดียวครับ ถึง 16 นัดกระรอกคงจะไม่กล้าเข้ามากินนั่นเองครับ ทั้งคู่เลยไม่ได้กระรอกกลับบ้านเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ก็ยังดีที่ได้ทั้งกระแต และนกเขาเขียวกลับบ้านไปทำอาหารเลี้ยง ลูกเมียต่อไปนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ประสบความสำเร็จ การล่าของพรานเสิร์ชและผู้เป็นพ่อ ที่ล่าได้ประสบความสำเร็จ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ คลิปวิดีโอนี้หากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนชอบก็ช่วยกดถูกใจ และช่วยกดแชร์ให้กับช่อง สายล่าอุบากองด้วยนะครับ และหากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกันกดติดตามช่องสายล่าอุบากอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายล่า จะได้นำเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟัง ในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ